คิดถึง
เสียงใครพระองค์
ก่อนนั้นเคยรันจวนก่อนเราอยู่เคียงกันเคยสุขไพศาลและชิดชายชวน
ใกล้ๆกับองค์ท่านนะพี่ค่ะ
มาแล้ว
หากใครสุดคงควรหนาวลมกับหวนรักใจกัน คำคุณรำพันฉันยังทรงจำ
เสียงใครวะ
พระองค์เป็นไรเนี่ย
รักรักรักไรฝากคำมาจำแต่เมื่อเป็นคำไม่จำจำใจพัน
ลอยหน้าชองเลย เอาไงดีพี่ค่ะ
ทำไมกูฟังเพลงนี้แล้วกูขนลุก
ไอ้บอยเต้นให้กูดูดิ
ดูดินี่ดูขนลุกใหญ่เลยนี่เห็นไหม
พี่อยาก
เห็นไหม อุ้ยขนลุก
ลุกยันเอวเลยเนาะ
กูจะตามหาเจ้าของเสียงอยู่ที่ไหน
จำทน
พระองค์เป็นอะไร
อยู่แห่งไหน ใจคนเก่า
มึงไปดูหนังแขกมาเปล่า ไปแล้วออกแขกแล้ว ไป
ท่านผู้ชมครับ ย้อนกล่าวมาถึงอุทยานหลวง
ย้อนกล่าวพระองค์หญิงเรืองรอง อุทยานหลวงที่เธอนั้นมาหลบอยู่ณสถานที่นี้ และในขณะเดียวกันกับองค์อายุราชราชาก็เสด็จ มาณสถานที่นั้นเมื่อได้ยินเสียงเพลง
หายใจไม่ทัน
โอ้ยหมดแรงไงมึง เอากะหรี่
อย่ามาแตะก่อน พี่ใส่เป็น
ช่างสวยไม่สาวสวยก็ไม่สาวสวยไม่มีวันเสาร์วันอาทิตย์
มาแล้วไอ้ก๊อฟเว้ย
พี่เดินตัวไหน
องลงแล้ว
นี่พวกออกกับใครวะเนี่ย
โอ้โห อย่าเข้ามานะ โอ้โหอย่าไปทำป๋าประยูนเลยอะค่ะ
ช่างสวยไม่สาสวยกันไม่สาวสวยไม่มีวันเสาร์วันอาทิตย์ เธอสวยหน้าวิตกแม่สวยจนรถติด เธอสวยไม่คิดเผื่อใคร
มองดูแวบแรกนึกว่ามาริโอ หันมา โอ้ โกตี
โอ้โห
นี่นึกว่าโกตีเนี่ย
ว่าเป็นโกตีอีก
หันหลังเนี่ยข้างหลังนึกว่ามาริโอเลยนะ
ว่าเป็นโกติ
ดูแวบแรกนึกว่ามาริโอ หันมา โอ้โห โกตี แต่ดูแล้วก็หล่อดีแต่นิสัยไม่ดีใช้ไม่ได้
เขาเห็นกูเป็นโกงหรือเปล่า
ก็ลองร้องแบบหวานๆสิ
ฮะ
โอ้ก็ร้องแบบหวานๆแบบพระเอกพระเอกเอาพระเอก
ไม่ชอบเลยแบบเนี้ย
พี่พาดจังหวะช้าๆ slow slow
พระเอกพระเอก ขอบคุณพี่วันนะครับสโลรับรางวัลก่อน พระเอกรับรางวัลก่อนนะครับบอกถ้าเป็นพระเอกเขามีรางวัลเลยไหมล่ะ ลอยหน้าเฉาะเชียว
ถึง
กูว่าถึงบ้านสว่างใช่มั้ง
พี่ จะเป็น ลูกผู้ชาย
โอ้เอาอย่างเก่าดีกว่าอย่างเก่าดีกว่า
เจ้าของรางวัลนะครับตรงนี้ครับขอบคุณสำหรับคุณพี่กับพระเอกเราทุกงานนะครับพระเอกคุณครับ